นี่นะครับ รถใครไม่รู้ไม่มีเจ้าของมีรอยแตกด้วยนะครับ ป้ายทะเบียน2กไก่ขอไข่307อะไรวะ70เหรอ3070นะครับ แล้วก็อะไรต่อ กรุงเทพมหานคร
ไปดูสภาพรถ
นี่สภาพรถนะครับ
ดูแป๊บปั่นไปเลย
อันนี้คือมีคนแจ้งความแล้ว
ปั่นไปตรงไป
เดี๋ยวผมจะไปดูข้างหลังต่อใช่ไหม ไปดูข้างหลังก่อนนะครับ
ดูสอง
นี่ครับข้างหลัง ข้างหลังก็เหมือนเดิม
ดูป้ายทะเบียน
กไก่ก็2กไก่ขอไข่3070กรุงเทพมหานคร สำหรับนี่มีรอยขูดด้วย รอยขูดหรือรอยขี้นกน่ะ แล้วก็รอยอะไรวะ
มองไม่เห็นอะ
สำหรับนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
เฮ้ย